เอาละครับผมกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้เราก็จะมาบอกสิ่งสำคัญนะครับที่ทุกคนควรทำในเวลานี้นะครับผมนั่นก็คือตู้ 6 ปี Special Friend Summon นั่นเองนะครับผมมาอีกแล้วนะครับตู้พิเศษที่ JP ไม่มีนะครับผมทางฝั่ง Global เราก็ได้มาอีกเป็นคำรบหนึ่งนะฮะผมว่าน่าจะเป็นครั้งที่ 3 แล้วมั้งที่มานะครับซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยผมก็ส่วนใหญ่มักจะดอง friend point นะกลัวว่าแบบมันจะมีแบบตัว LR Friend มาใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะใน Worldwide Celebration มีโอกาสที่จะปล่อย LR Friend มาใหม่นะครับแต่สุดท้ายไม่ปล่อยนะครับผมก็ช่างแม่งอ่ะคือถ้ามันปล่อยใหม่ผมว่าผมก็น่าจะมี friend point พอที่จะกดหามาทำ LR ตู้ friend อะไรได้เนอะแต่ว่านะครับผมในตอนนี้มันก็ปล่อยมาอีกแล้วนะครับซึ่งมันก็มีตู้แบบพิเศษมาให้เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งใช้ 20,000 friend point นะครับเพื่อโอกาสที่จะได้ปู่มากขึ้นนะครับผมในตู้ก็ยังมี L LR อะไรเหมือนเดิมนะแต่มันจะ drop ตัวละคร SSR มาเยอะมากๆนะครับซึ่งเอาไปใช้ได้ทั้งเป็นของ train นะครับผมหรือว่าจะเอาไปขายเอาเงินก็ได้นะครับมันก็ได้เงินค่อนข้างเยอะทีเดียวนะเคยมีคนทดลองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครขาดแคลนเงินเนี่ยเอามากดตู้ friend เอาตัว SSR ไปขายเนี่ยก็ได้เงินที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะแต่จากที่ผมลองเทียบดูนะมันจะมี 2,000 นะครับผมซึ่ง 2,000 เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ได้ปู่เหมือนกันนะกับ 20,000 นะครับผมลองกดเทียบดูแล้วนะครับผมว่า 20,000 คุ้มกว่านะแต่บางคนอาจจะลองแบบเอ้ย 20,000 นี่มันกด 2,000 ได้ 10 ครั้งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกด 10 ครั้งมาลองเทียบดูไหมอะไรเงี้ยอะไรลองแล้วแต่เลยนะแต่ผมจากที่ผมลองดูรู้สึกว่าตัว 20,000 เนี่ยจะคุ้มกว่านะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาลองกดกันดูนะฮะ LR ตู้ friend นะครับก็ทำตัวลีลายึกยักนะครับเกสไซยแมนนี่ผมไม่แน่ใจว่าออกมาตั้งแต่ชาติไหนแล้วครับรู้สึกว่ามันนานมากๆเลยทีเดียวนะแบบ เป็นปีแสงแล้วจนตอนนี้มัน ECA ไปแล้วนะก็เหลือ ตัวอย่าง Android 17 18 นะครับที่ยังไม่ได้ ECA เจ้าซาตานก็ได้ ECA ไปแล้วโอ้ได้ปูหลับเลยนะฮะ ส่วนเจ้า เกรซยแมนนะครับผมก็เพิ่งจะได้ ECA ในธนาบตะยังไม่เห็นความสามารถเหมือนกันนะในเวลาที่ผมทำคลิปตอนนี้นะฮะ ได้เงินค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผมแหมนอกจากตัวละครแล้วยังได้ SR ค่อนข้างเยอะรอบนี้ไม่ได้ปู่ไม่เป็นไรนะครับผมลองมากดอันนี้ดู เดี๋ยวลองอาจจะลองสลับ10 รอบดูไหมลองนับ10 รอบดูไหมอันนี้เรากด รอบหนึ่งนี่ได้ปู่หลับตัวเดียวเมื่อกี้นี้หรือ2ตัววะดูแบบดูน้อยเหมือนกันนะอันนี้ได้ SSR เกิน3ตัวนะครับซึ่งส่วนใหญ่มันได้เกินอยู่แล้วนะ SR เยอะมากนะครับตู้ 20,000 นะฮะ ขอปู่สีปู่หลับสักตัวหนึ่ง มีไหมปู่หลับ1ตัว ได้เงินเงินไม่เอานะฮะ ได้ปู่สี1ตัวโอเคนี่แค่ความจริงแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะอ่ะเราอันนี้เราลองมากดอันนี้ดู5ทีดูบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับผมผมมีตั๋วเหลือด้วยนะผมว่าผมมากดตั๋วในคลิปนี้ไปเลยทีเดียวดีกว่านะครับผมจะได้ดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะฮะ อันนี้เรามากดอีกสัก5รอบเพื่อมาดูกันนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยทางฝั่ง global เนี่ยก็ควรจะกดตู้เฟรนแล้วเก็บตัว Great Saiyaman ไว้แล้วนะ17 18 ก็ควรเก็บไว้เลยนะเผื่อมันได้รับ EZA นะครับผมจะได้ไม่ต้องแบบมากดในตอนหน้าโอ้ นี่นะฮะส่วนใหญ่มันจะออก N กับ R เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็มีแบบ SR ไม่คุ้มเลยนะถ้ากด10ทีผมว่าแบบกด5ทีเนี้ยเราไม่ได้ปู่หลับแม้แต่ตัวเดียวเลยหรือว่าไม่ได้ปู่อะไรเลยเนี่ยก็ดูจะไม่คุ้มนะครับไปกด 20,000 ดูคุ้มกว่า ควรจะกดนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะตอนนี้ถ้าได้ SR ที่มันเป็นแบบว่า LR นะครับผมก็ควรจะทำเป็นปุ๋ยไว้นะทั้ง Great Saiyaman ทั้ง 17 18 นะครับผมมัน มี Fake Out ด้วย Fake Out มาเป็นปู่เหรอ โอ้ Fake Out มาเป็นซาตาน <laughs> เป็น SR ซาตานนี่มันตันไปแล้วนะครับผมก็ช่างหัวมันนะ แค่2รอบผมว่าก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วปะมันโอกาสมันน้อยกว่าเยอะนะผมว่าไม่ต้องกดถึง5ทีผมเสียดายแต้มนะ <laughs> เฮ้ยเรามีอันนี้อยู่นะครับกดได้3รอบมาลองดูดีกว่าเผื่อได้ LR ในคลิปเพิ่มนะฮะเป็นคลิปแบบมี LR เยอะที่สุด <laughs> ปรากฏว่าได้ LR อุ้ยไม่ฟิวชั่นนะครับแต่เป็น Full House มา4ตัวนะเพราะฉะนั้นการันตี1 SSR นะครับผมก็ไม่แน่นะฮะมาแล้วนะครับเป็นไซยะ3ด้วยนะซึ่งไซยะ3ก็มีดีกับตู้แบบนี้แหละนะครับ โอ้นี่ไง LR เคฟล่า <laughs> SSR ได้เลยตัวกาก <coughs> อุ้ยได้ Android 16 ด้วยนะครับสีเขียวนะครับของดีดีกว่าสีม่วงครับแต่ก็กากอยู่ดีนะได้2 SSR เลยนะมัลตินี้ อู้เทียนกับเจ้าสึ มีสิทธิ์นะครับเป็น LR นะครับผมเป็น combo นี่มีสิทธิ์เป็น LR นะฮะคือออกได้2หน้าว่าจะเป็นตัวที่อยู่บนหน้า feature หรือว่าเป็น LR ดูซิมันจะดับฝันเราไหมนะครับฟรีเซอร์มาเยอะหรือว่าเป็น LR โอ้โหมาร์คไซย่า โอ้โหซูเปอร์เวจิต้าโอ้โหซูเปอร์ไซย่าทูโกฮังแต่ละตัวขยะอ <laughs> ได้ SR เยอะนะครับแต่ขยะอนะครับผมมาร์คไซย่านี่ดูดีสุดแต่ก็ตันไปแล้วเหมือนกันนะครับขายอย่างเดียวนะโอ้ยจบเลย3รอบมาได้ยัง นะฮะไปกดตู้เฟรนดีกว่าดูเหมือนจะมีอะไรลุ้นมากกว่าเฮ้ยผมยังมีตู้ตั๋วตู้เบจิต้าเหลือด้วยนะฮะเหลือเยอะเลยนะครับอีก6ใบ <laughs> ต้องมานั่งกดทีละใบเหมือนกันนะปรากฏว่าได้เบจิต้านะครับลุงล้นไปแล้วนะฮะ ก็รอนะครับเบจิต้านี่ผมรอเลยนะครับรอคอยชะตากรรมนะครับในการกดไม่ว่ามันจะโผล่มาในแบบว่าเทศกาลอะไรอีกนะครับผมว่ามีสิทธิ์ที่ผมจะยังไงผมก็ต้องได้มันเกินอยู่แล้วล่ะ <laughs> แต่อย่ามาเยอะมากเลยแล้วกันนะ <laughs> จริงๆทั้งโกคูและเวจิต้าสำหรับผมนี่ผมลุ้งแบบค่อนข้างที่จะไม่ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ ยังพอทำใจได้แต่ว่ามันมีสิทธิ์ที่มันจะรักผมแล้วออกมาบ่อยนะฮะทั้งคู่เลย กลายเป็นตัวแบบเหมือน ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกับ4ปี5ปีแล้วอะ <laughs> ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันนะครับ คือไปเป็นตัวแบบว่า TUR 120 มีเวจิต้ากับ17มานะ เมื่อกี้นี้ตกใจนึกว่าจะฟิวชั่น นะครับ4ใบ6ใบ ทั้งหมด6ใบครับเหลืออีก4ใบ ถ้ามี SR มาสักตัวนี้ตกใจแต่ผมได้ LR ตัวหนึ่งครับเป็น LR โกฮังนะฟิวชั่นเวจิโต้บลูด้วย อ๋อเป็น LR โกฮังแม่งรักจัด ที่ตอนตู้มันนะผมว่าผมหาตัวแรกนี่ก็ยากเหมือนกันเลยนะแบบเอาเรื่องนะเอาเรื่องกว่าจะออกมา800 900 เม็ดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยถึงจะได้ตัวแรกอะ โหดเลยทีเดียวแต่นี่ละออกจึงไม่รู้จะเกินไง <laughs> ดูเหมือนว่าตั๋วเราจะเกลือมันเลยนะ นะครับ RSR มาเลยโอ้โหเลยอีก2ใบแล้วเหลืออีก2ใบ ทางฝั่ง JP เหมือนจะไม่เคยได้เหมือนกันนะก็น่าสงสารนะสำหรับตู้ friend summon อันนี้นะครับ Global นี่คือถ้าเกิดว่าจะดองไปเพื่อที่จะไปหา LR ตู้ friend ตัวใหม่ในกรณีที่สมมุติว่าแบบ Worldwide Celebration ตัดสินใจออก LR Friend มาใหม่ ผมว่าถึงตอนนั้นก็น่าจะพอปั๊ม friend point ทันนะคือหลังจากตอนนี้ไปอีกเดือนกว่าก็น่าจะเล่นเยอะอยู่จนพอมี friend point ยังไงก็ฟาร์มลิงก์ไหนจะเดี๋ยวฟาร์มลิงก์ผู้เฒ่าเต่าไหนจะผมว่ากดให้หมดไปเลยน่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะแต่ควรจะไปกดหลังไมค์นะวางๆกันนั่งจิ้มไปอะไรเงี้ยตัวละครตันเมื่อไหร่ก็ไปขายนะครับได้เงินได้อะไรไปอีกนะฮะ โอ้โหหัวโปก <laughs> โอเคจะได้หมดภาระตั๋วสักทีนะครับไม่เหลือภาระตั๋วแล้วนะครับผมมากดอันนี้ดีกว่า 20,000 อีกสัก3รอบดูซิว่าจะได้ปู่สักตัวหรือเปล่านะครับผมได้ปู่สัก3ตัวอะไรอย่างนี้เลยนะ โอเค บอกมีหยังนะครับ ดูเงียบเหงานะครับแต่ก็มีสิทธิ์นะครับผมว่ามันได้ SR อยู่แล้วล่ะเนี่ยได้ SR ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ได้ปูหลับมาหลายตัวแล้วนะครับได้ปูสีด้วย นี่ปูหลับอีกแล้วก็โอเคนะ ปูหลับก็ไม่เลวนะครับ เองรอบนี้เกลือนะครับผมไม่มีปูไอ้นี่เลยนะแต่ว่าส่วนใหญ่ได้เป็นตัวของ train เพียบ โอเค combo แต่มันก็มี LR เหมือนกันนะครับตัวนี้ <laughs> แต่อาจจะออก LR มาเป็นร่าง SR เลยอะไรอย่างงี้นะประหยัดเวลาแบบว่าในการแบบ ฟาร์มอะไรอย่างงี้นะแบบ เขาเรียกว่าอะไร up trend ให้มันแบบขึ้นไปอีกนะครับผมนี่ได้ SR โคตรเยอะ โอ้สักตัวไหมไม่มี <laughs> เฮ้ย ออกยากวะแต่ได้เงินเยอะอันนี้แน่นอนนะเราขอปูอีกสักตัว2ตัวในการประดับคลิปหน่อยนึงครับนี่ได้ปูสีเป็น1ตัวปูม่วงนี่ยังไม่เห็นหน้าเลยนะ กดจนกว่าจะได้ปูม่วงมาดูซิว่าจะนานขนาดไหนนะครับ แต่มันก็เผา friend point ได้ไวดีนะแบบทีละ 20,000เนี่ย เอ้ยนี่ไงปูสีปูหลับ ปูสี2 let's go ปูสีก็โอเคนะครับดีแล้วปูอาจารย์แดงด้วยนะอาจารย์แดงกับอาจารย์ม่วงนะฮะ ปูม่วงจะมีมาไหม ผมว่าคุ้มกด 20,000 คุ้มกว่า 2,000 แม่งไม่คุ้ม10 ทีอ่ะ แล้วแบบระหว่างทางคือแบบ R R N N R R N N M R N A <laughs> แม่งไม่ไหวนะครับผมเอาแบบว่า SR อะไรอย่างนี้ดีกว่าไปขายได้ด้วยนะครับ ปูลับ แล้วก็ซาตานโคตรเยอะครับกดทีก็รวยเลยนะกดทีนี้ว่าเอาตัว SR ไปขายเลยโคตรรวยเดี๋ยวลองเอาตัว SR ขยะไปขายดูดีกว่า ที่แบบเพิ่งได้รับมาอะไรอย่างนี้นะ รอบนี้เหมือนจะเป็น combo 17 18 นะ ก็เป็น feature ถือว่าเป็น feature ถ้าไม่ได้ LR ก็เป็นพวกปูสีปูหลับอะไรพวกนี้นะ น่าจะมีปูสีไหมปูหลับว่ะ ปูหลับมันก็ feature ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไหนดูหน้าปกดิ ไม่มี feature <laughs> หรือว่ามัน feature วะ อาจจะ feature นะแต่ว่ามันไม่ได้บอกเรานะ78อีกแล้ว super combo ปูม่วงหายากเหมือนกันนะเนี่ยฮะ เอาเรื่องนะแต่นั่งจิ้มไปนะครับผมว่า burn friend point ได้อย่างเมามันนะเมื่อกี้ผมก็ลืมดูเลย friend point ผมเท่าไหร่ละ กดได้กี่ที ตัดศูนย์ไปหลายตัวเลยนะแบบเยอะมากเลย โอ้ยหูลับเพียบนะฮะปูแดงหรือเปล่าเมื่อกี้นี้สีอะไรสีแดงโอเคอาจารย์แดงนะฮะ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 2,500,000 friend point นะครับ ถ้าตัด 20,000 ออกไปก็กดได้ราวๆ257 ที โคตรเยอะ257 ที กดจนมือหงิกอะ257 ทีแค่ เยอะไปปะเยอะไปหน่อยปะวะ มันจะมีปู่ม่วงมาเนี่ยปู่ม่วงอิสราเอลเนี่ย ไป guys ไปไกลมีประโยชน์อะไรนะฮะ SR นี่ไงเก็บไว้เป็นปุ๋ย ECA นะครับผมรอไว้เลยในอนาคต ได้ตัว R มาเยอะนะ ลองไปขายดูครับเดี๋ยวลองไปผมไปขายให้ดูนะฮะ อ่าฮะมา character for sale character for sale นี่อันนี้ขายเงินอย่างเดียวก่อนนะที่เรากดกันเมื่อกี้นี้นะครับได้ราวๆแบบ30 ล้าน อันนี้แค่ตัวละครอย่างเดียวนะถ้านับแบบพวก ASR ด้วยนะครับ Acquire แล้วก็มาที่อันนี้นะครับผมแล้วก็ขายพวกนี้ด้วยนะ เอาเฉพาะตัว SSR กับ SR นะครับที่มาจากตู้เนี่ยนะครับก็ได้ราวๆเกือบ4 ล้าน <laughs> ได้เงินเพิ่มอีกนะครับหรือไปขายเป็นแต้มป้าได้ปะวะ นะครับหรือไปแลกเป็นแต้มป้าก็ได้นะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับแต่ผมว่าเงินก็สำคัญนะฮะความจนมันน่ากลัวนะครับผมนั่นแหละนะครับผมนี่ก็คือสิ่งที่เรามาแนะนำนะครับให้กดกันในตอนนี้นะฮะซึ่งผมก็ได้ปู่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอันนี้นานาจิตตังนะครับใครแบบจะเชื่อมั่นในการกดจำนวนครั้งมันไม่มีอะไรการันตีถ้าคุณดวงดีคุณกด10 ครั้งคุณอาจจะได้ปู่3 ตัวก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณขี้เกียจนะครับเพราะมันแตกต่างกัน10 เท่าอันนี้ผมต้องกด 2,500 ทีอันนี้ผมกด200 ทีถ้าผมหารเลขไม่ผิดนะ ถ้าผมหาเลขไม่ผิดนะ ถ้าผมหาเลขไม่ผิดนี่คือ255ทีถูกไหม <laughs> หรือผิดว่ามันต้องหาร 20,000 ใช่ไหมโอเคประมาณ100กว่าทีใช่ไหมผมน่าจะคูณเลขผิดโอเคผมหารเลขผิดนะครับผมขอแก้ข่าวนิดนึงนะมันเป็น 20,000 ไงเพราะว่ามันต้องหาร2ด้วยมันเหลือราว100กว่าครั้ง120กว่าครั้งนะครับผมซึ่งก็ถ้ามากดอันนี้ก็ต้องกดพันกว่าครั้งโอ้ตายแล้วปวดหัวนะฮะมันก็กดเยอะหน่อยไงคือคุณมีเวลานั่งจิ้มไปใครชอบกาชาตอนนี้ก็แก้คันมือได้ดีนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับได้ประโยชน์อะไรก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับคลิปนี้นะครับผมส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ